สวัสดีครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจครับวันนี้ร้านประทีปเจริญกิจจะมา test เครื่องนะครับ CRM นะครับ3200นะครับจับคู่กับเครื่องบด 600A นะครับตัวนี้จะส่งลูกค้าที่นะครับทุ่งสงนะครับตัวนี้เป็นเซตดำนะครับสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะนะครับ มาสอนวิธีนะฮะการปิดเปิดเครื่องการตั้งค่ายังไงนะครับนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับตัวนี้จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัว main เนี่ยใต้ฐานอยู่1ตัวนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะถ้าหันหน้าเข้าเครื่อง นะครับจะปิดเปิดนะครับแล้วก็จะมี power ข้างบนเปิดอีกตัวหนึ่งนะครับเปิดขึ้นมา ถ้าเปิดขึ้นมาเขากระพริบแบบนี้ครับอย่าเพิ่งใช้เครื่องนะครับเครื่องจะพร้อมใช้งานก็ต่อเมื่อนะครับไฟสีฟ้าติดทุกดวงเลยนะครับถ้ามันกระพริบเนี่ยแสดงว่าน้ำมันยังไม่ร้อนนะครับอันนี้มันร้อนแล้วเห็นไหมครับนะฮะไฟทั้งหมดนะครับพร้อมใช้งานก็คือจะขึ้นสีฟ้าทั้งหมดนะครับแต่ละปุ่มมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น single shot นะครับตัวที่2ก็จะเป็น double shot นะครับตัวที่3อันนี้จะเป็นน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนเดี๋ยวดูก่อนน้ำร้อนจะออกท่อนี้นะครับ นะตัวที่3ตัวนี้จะเป็น manual เวลาเรากดชงเนี่ยนะครับน้ำจะไหลยาวเลยไม่สามารถหยุดเองได้นอกจากเรากดมันหยุดแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับแต่ถ้า2ปุ่มเนี้ยนะครับเขาจะตัดเองนะครับเมื่อครบเวลาที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ มาแล้วก็ steam นมนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ steam นมจะพร้อมใช้งานก็ต่อเมื่อนะครับใต้ปุ่มเปิดตัวนี้นะครับขึ้นสีฟ้าเห็นไหม อันนี้คือ steam นมพร้อมใช้งานถ้ามันขึ้นสีฟ้าตรงนี้ก็คือ บิด steam ได้เลย อันนี้คือ steam นม นะครับ นะครับน้ำร้อนนะที่บอกคือน้ำร้อนตั้งได้ ก็คือเอาแก้วที่มี ml มาลองไว้แบบนี้ครับนะครับแล้วก็กดแช่ที่น้ำร้อนไว้นะครับอย่าเพิ่งปล่อยมือนะกดแช่ไว้เลยจนกว่าเราจะได้น้ำที่เราต้องการนะครับถึงจะปล่อยมือ สมมุติว่าผมตั้ง50ก็ปล่อยมือที่50เห็นไหมครับครั้งต่อไปนะครับเวลาใช้งานนะครับกดแค่ ทีเดียวครับนะครับน้ำร้อนเขาจะไหลมา100แล้วเขาจะหยุดเองเลย
Condition the 100 100.
นี่ครับเขาจะตัดเองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปนะครับรุ่นนี้นะครับเป็น2ระบบนะครับสามารถเติมน้ำข้างหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถเติมน้ำข้างหลังแบบนี้ก็ได้หรือสามารถนะครับต่อเป็นสายดูดก็ได้สายดูดก็จะมีสาย มาให้แบบนี้นะครับเราก็ต่อข้างหลังเครื่องได้เลยเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปแยกด้วยว่าต่อสายดูดตัวนี้มันต่อยังไงนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเทสเครื่องไปก่อน นะครับมาเดี๋ยวผมจะตั้งไอตัว1ช็อต2ช็อตให้ดูนะครับเวลาจะตั้งก็แพ็คกาแฟใส่ก้านนะครับผมจะตั้ง double shot คือปุ่มนี้ผมก็ต้องแพ็คกาแฟใส่ก้าน double shot นะครับใส่ก้านเข้าไปนะครับ เอาแก้วที่มี ml มาลองนะครับว่าอยากให้น้ำเนี่ยมันตัดที่เท่าไหร่นะครับ เวลาตั้งก็คือกดแช่ไว้นะครับกดแช่ไว้แบบนี้ นะครับแล้วก็มองดูน้ำนะครับว่าอยากได้น้ำให้มันตัดที่เท่าไหร่นะครับ กดแช่ไว้ได้เลยนะครับเห็นไหม ครีมมากก็จะไหลแบบนี้สวยๆเลยนะครับ ผมจะตั้งสักประมาณ50 ml นะครับตัวนี้เดี๋ยวตั้งให้ดูเลย ให้น้ำมันไหลไปประมาณนี้นะ
สองช็อตตั้ง100เลยตั้ง 100ให้ลูกค้า
ให้ตั้ง100ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวตั้ง100ให้เลย นะครับกดแช่ไว้ยาวๆแบบนี้เลยครับ เวลาตั้ง100เนี่ยไม่รวมครีมมากนะครับเอาเฉพาะชั้นน้ำชั้นน้ำคือจะชั้นที่2ตัวนี้นะเห็นไหม ได้น้ำ100ปุ๊บผมจะปล่อยมือ แบบนี้ครับนะครับอันนี้คือการตั้งค่า นะครับเห็นไหมครับครีมมาจะสวยๆนะครับเห็นไหม100พอดีเห็นไหมครับ นะครับตัวชั้นน้ำกับชั้นครีมเนี่ยมันคนละชั้นกันนะครับก็เวลาตั้งให้ดูที่ชั้นน้ำดำๆนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็มันชงไปด้วย steam นมไปด้วยก็ได้นะครับรุ่นนี้มี2ปั๊มน้ำ2หม้อต้มนะครับนะครับส่วนตัวเครื่องบด 600A ตัวนี้ผมก็ตั้งเบอร์บดไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ฝั่งขวามือตัวนี้ นะครับปิดเปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ เปิดแล้วก็จะบดลงมาในโถแบบนี้นะครับ เวลาเราจะหยุดแล้วก็กดหยุดแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันสามารถจุกาแฟได้ประมาณ500กรัมนะครับเต็มโถตรงนี้นะครับ ตัวแท่นตัวนี้สีเงินเงินตัวนี้นะครับจะเอาไว้ปรับความละเอียดหยาบของตัวเมล็ดกาแฟนะครับนี่ตัวนี้เอาไว้ปรับละเอียดหยาบของตัวเมล็ดกาแฟนะครับ mark จะอยู่ข้างล่างตัวนี้เห็นไหมนี่ mark จะอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็น mark ก็คือตอนนี้ผมตั้งไว้ที่เบอร์5นะครับ ไปถึงก็บดใช้งานได้เลยนะครับมันจะบดลงมาตรงนี้ นะครับในกล่องใสๆแบบนี้แล้วก็ตักนะครับใส่ก้านชงได้เลยนะครับนะครับ ตัวนี้เซตนี้นะครับนะฮะ จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับตอนนี้นะครับนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจก็นะครับทักเพจร้านประทีปเจริญกิจได้เลยนะครับ